พระท่านเหลือก็เลยบอกว่า อ่ะ งั้นไฟจงติดอย่าดับ ปรากฏว่า กองไฟกองนั้น ลุกไฟลุกขึ้นมาแล้วก็ไม่ดับเลย สวัสดีครับผม Bee ครับ อี พี ที่แล้วผมมาเล่าเรื่องพ่อท่านคลิงวัดคลองลีให้ทุกท่านได้รู้จักกัน ส่วน อี พี นี้เรามารู้จักวัดที่อยู่ใกล้ๆพ่อท่านคลิงแล้วก็เป็น อ่า เป็นเพื่อนสนิทของพ่อท่านคลิงเลยก็คือ หลวงพ่อเหลือวัดประดู่หอม หลวงพ่อเหลือวัดประดู่หอมเนี่ย ท่านก็เป็นคนพื้นที่ของอำเภอสิงห์พระเนี่ยแหละ เกิดในปี สองพันสี่ร้อยสิบแปด เมื่อตอนท่านเกิดเนี่ย ก็ เป็นที่ฮือฮากันเพราะว่า มือ นิ้วโป้งข้างขวาของท่านมีสองนิ้ว นั่นคือหมายความว่า ท่านมีสิบเอ็ดนิ้ว ชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าเด็กชายเหลือ ต่อมาท่านก็ได้บวชเรียนในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งในตอนนั้นท่านบวชเรียนด้วย ไปเรียนทั้งวิปัสสนาและก็ คัมภีร์พระเวทไสยศาสตร์ โดยหลักๆแล้วท่านก็จะเรียน วิชาเหล่านี้จากในพื้นที่อำเภอสิงห์พระ และต่อมาก็ไปเรียนที่ ที่ในเขตจังหวัดพัทลุง ที่วัดเขาอ้อ วัดดอนศาลา และก็ที่สำคัญคือวัดปากพล อาจารย์ของท่านคือหลวงพ่อชูวัดปากพล ซึ่งตอนนั้น ศิษย์คณะวัดปากพลเนี่ย จะเป็นคณะที่ค่อนข้างใหญ่ มีลูกศิษย์ลูกหามาก หลวงพ่อชูเองก็เป็นที่นับถือของชาวบ้านทั่วไปอยู่ด้วย นับว่าเป็นพระวาจาศิษย์องค์หนึ่ง ศิษย์ท่านหนึ่งของพ่อท่านเหลือเนี่ยเคยเล่าให้ผมฟังว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงพ่อเหลือ พาท่านไป นั่งเรือสำเภาเพื่อจะไปทางพัทลุง ก็ แล้วตอนที่ออกเรือไปก็มีฝนตกมา แต่ว่า มันก็ได้เวลาที่ฉันเพลแล้วลูกศิษย์วัดก็ก่อไฟขึ้นบนเรือ แต่ก่อยังไงก็ไม่ไม่ติด เพราะว่ามีฝนตกมาเรื่อยๆ พระท่านเหลือก็เลยบอกว่า อ่ะ งั้นไฟจงติดอย่าดับ ปรากฏว่า กองไฟกองนั้น ลุกไฟลุกขึ้นมาแล้วก็ไม่ดับเลยแม้กระทั่งอยู่กลางสายฝนจนกระทั่งหุงหาอาหารอะไรเรียบร้อย จนหลวงพ่อเหลือได้ฉันเพล ซึ่งเป็นเรื่องประหลาดมากท่านก็บอกว่า สามารถหุงข้าวกลางฝนได้ ซึ่งเป็นวาจาวาจาสิทธิ์ของพระท่านเหลือ และอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้พระท่านเหลือมีชื่อเสียงดังขึ้นมาก็คือ อ มีช่วงหนึ่งก็มีพายุพัด เข้ามาที่อำเภอสิงห์พระ ทำให้บ้านเรือนพังเสียหายต้นไม้ล้มระเนระนาดแต่กุฏิพระท่านเหลือซึ่งสร้างจากไม้หลังคามุงจากธรรมดา ไม่มีไม่มีความเสียหายใดๆเลย วันนั้นลมพัดแรง ทุกอย่างปลิวไปหมดแต่ว่ากุฏิพระท่านเหลือกลับตั้งนิ่งสงบอยู่ ท่ามกลางสายฝนสายลม ซึ่งชาวบ้านชาวช่องก็เห็นก็คือ ก็รู้สึกศรัทธาพระท่านเหลือขึ้นไปอีก ส่วนเรื่อง ปิดทองที่นิ้วพระท่านเหลือเนี่ย เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ย เวลาเจอเรื่องเดือดร้อนอะไรหรือว่า วัวหายควายสูญ หาอะไรไม่เจอก็จะบนบานศาลกล่าว ว่าถ้าเกิดเจอก็จะไปปิดทองที่นิ้วพระท่านเหลือ ก็ ดังนั้นก็จะเห็นพระท่านเหลือเนี่ย มีทองติดที่นิ้วที่มืออยู่ตลอด พระท่านเหลือ ได้มรณภาพในวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อายุ แปดสิบเอ็ด ปี พรรษาที่ ห้าสิบแปด ในช่วงงานศพของพระท่านเหลือ ก็มีการจัดงานมโหรสพ เชิญ ก็จ้างโนราจ้างหนังตะลุงมาเล่น แล้วก็ ช่วงนั้นก็จะมี วงเขาเรียกว่าวงเครื่องเสียง มาเปิดก็คือใช้ลำโพงฮอร์น อันใหญ่ๆติดแล้วก็เปิดเปิดเพลงให้ทุกคนได้ฟัง วงเครื่องเสียงเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับชาวบ้านในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ ก็ค่อนข้างจะแบบเป็นเรื่องตื่นเต้นของชาวบ้านกัน ที่จะได้ฟังเพลงจากลำโพง ในตอนนั้นเนี่ย ครูเลินแล้วก็พ่อของแก ก็หาเรือหาปลา ในละแวกท่าน้ำวัดประดู่หอมเนี่ยแหละ เพราะวัดประดู่หอมเนี่ยติดกับทะเลสาบสงขลา ระหว่างนี้ฮะ พายพายเรืออยู่ พ่อครูเลินก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ กระโดดลงไปในน้ำ ดำน้ำหายไป ครูเลินก็ตกใจ แกก็ ลงไปดำหาพ่อ พอหาไม่เจอก็ตะโกนเรียกชาวบ้านให้มาช่วยชาวบ้านก็ออกเรือไปหาไปช่วยกัน หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนเกือบสองชั่วโมง พ่อครูเลินก็ ผุดจากน้ำขึ้นที่ท่าน้ำที่วัดประดู่หอม แล้วแกก็เดินไปที่ลำโพงปีนเสาขึ้นไป แล้วก็เอาลำโพงลงมา แกก็บอกว่า ถ้าเกิดเปิดได้แค่เนี้ย ก็ไม่ต้องเปิดหรอก แล้วก็ก็เอามือเนี่ย บี้ขยำลำโพงฮอนลำโพงฮอนเนี่ยเป็นลำโพงเหล็กขนาดใหญ่ แต่แกบี้เนี่ยมันบี้กระดาษเหมือนขยำกระดาษเลย ลำโพงนี่พังบิดเบี้ยวไม่ไม่เหลือชิ้นดีแล้วชาวบ้านเนี่ยพอได้ยินเสียง พอแบบ ได้ยินเสียงแกพูดอย่างนั้นอ่ะก็จำได้ว่าเป็นเสียงพระท่านเหลือ ก็รู้เลยว่า พระท่านเหลือมาเข้า คราวนี้ก็ทุกคนก็มาลุมล้อมแกหมดเลยมาเกาะก้มกราบกัน เออบอกว่าคิดถึงพระท่าน ยังอะไรอยู่ แล้วก็ต่างคนต่างก็ถามต่างคนต่างก็คุยท่านก็ถามท่านก็ตอบทุกคนไป พอได้สักพักใหญ่ๆท่านก็ ออกจากร่าง เดี๋ยวขอมากล่าวถึง ครอบครัวของครูเรือนนะครับเพราะว่าครอบครัวของครูเรือนเนี่ย เป็นศิษย์ใกล้ชิดกับหลวงพ่อเหลือมากๆแล้วก็ได้ของดีจากพ่อท่านเหลือเนี่ยหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็จะเป็นรัดประคตของท่าน ที่พ่อท่านเหลือทำไว้ให้ พอพ่อท่านเหลือสิ้นไป ก็ เวลาที่ มีผีเข้าบ้านไหน ก็จะไปตามครูเลินมา ครูเลินเนี่ยก็จะเอาพระรัดประคตเนี่ยไปที่บ้านหลังนั้นแต่ว่าแปลกอย่างก็คือว่า ถ้าเกิด ครูเลินไปถึงชายคาบ้านปุ๊บ ไม่ว่าผีตัวไหน ก็จะหนีกันหมดก็จะร้อง โหยหวน แล้วก็ออกจากร่างกันไปหมดไม่ทันที่ครูเลินไปถึงหน้าบ้านเลย เรียกว่า ไม่ทันได้เปิดประตูเข้าบ้าน ผีก็ไปหมดแล้ว นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของ รัดประคตของพ่อท่านเหลือ อ่ะเอาละ คราวนี้เราก็มาพูดถึงเหรียญรุ่นแรกของพ่อท่านเหลือกัน เหรียญรุ่นแรกของพ่อท่านเหลือเนี่ยคือ สร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ หลวงพ่อเหลือตอนมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้สร้าง เหรียญหรือวัตถุมงคลชิ้นใดเอาไว้ ก็ ต่อมาหลังจากท่านสิ้นไปก็ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็ วัดประดู่หอมได้สร้างพระอุโบสถเสร็จก็มีการฉลองพระอุโบสถก็สร้างวัตถุมงคล รูปหลวงพ่อเหลือเนี่ยเป็นที่ระลึก ให้ชาวบ้านได้บูชากัน พระรุ่นนี้สร้างขึ้นมาด้วยกันสามแบบ เป็นเหรียญรูปไข่ รูปท่านนั่งเต็มองค์ ข้างล่างเขียนว่าหลวงพ่อเหลือธรรมโกติ มีขอบสองชั้นมีไข่มีเม็ดไข่ปลาตรง ระหว่างขอบ ด้านหลัง เป็นรูปพระประธาน ด้านบนเขียนว่าวัดประดู่หอมสงขลาสร้างอุโบสถ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ สร้างจำเหรียญรูปไข่นี้สร้างจำนวน สองพัน เหรียญ เหรียญในแบบที่สองก็คือเหรียญเสมา เหรียญเสมาก็เป็นรูปพระท่านเหลือก็นั่งเต็มองค์อยู่เหมือนกันแล้วก็ข้างล่าง ก็เขียนว่าหลวงพ่อเหลือธรรมโกติ ขอบข้างก็จะเป็นกนก ลายใบไม้ สวยงาม ด้านหลังก็เขียน ว่าวัดประดู่หอมสงขลาสร้างอุโบสถ ด้านด้านบนเหนือพระพุทธรูป ก็จะเป็น ยันสามตัว เหรียญเสมานี้สร้างจำนวนเพียง หนึ่งพัน องค์ ว่ากันว่า เหรียญรูปไข่จะเป็นเหรียญที่ไว้สำหรับแจกผู้ชายเหรียญเสมาเป็นเหรียญที่ไว้แจกสำหรับผู้หญิง แต่เหรียญเสมา รูปร่างจะขนาดใหญ่กว่าเหรียญรูปไข่เล็กน้อย แบบที่สามก็คือรูปหล่อโบราณของพระท่านเหลือ รูปหล่อโบราณของพระท่านเหลือเนี่ยเป็นรูปหล่อขนาดเล็กอุดกริ่งเป็นรูปท่านนั่งสมาธิแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขียนว่าหลวงพ่อเหลือ รูปหล่อนี้นะ แรกเริ่มอ่ะเดิมทีก็คือวัดเนี่ยจะสร้างแค่สองร้อยองค์เพราะว่าวัดไม่มีงบประมาณมากพอที่จะ ที่จะสร้างจำนวนเยอะๆ แต่ว่าครูเลินเนี่ย ได้คุยทางวัดว่า อยากอยากให้สร้างเพิ่มอีกสองร้อยองค์แต่สองร้อยองค์เนี่ย จะสร้างไว้ อ่าไว้แจกในงานเกษียณของตัวเอง ก็สรุปว่า รูปหล่อพระท่านเหลือก็จะมีสร้างอยู่สี่ร้อยองค์ก็คือสองร้อยองค์เนี่ยวัดจะแบบ เป็นคนให้ชาวบ้านชาวบูชา อีกสองร้อยองค์เนี่ยครูเลินเขาเก็บไว้แล้วก็ไว้แจกตอนงานเกษียณอายุราชการครูของท่าน รูปหล่อพระท่านเหลือเนี่ยเป็นรูปหล่อที่หายากมากของอำเภอสิงห์พระ จำนวนน้อยหมุนเวียนน้อยพบเจอน้อย แล้วก็เป็นที่ห่วงแหนของชาวบ้านมาก นี่คือเรื่องเล่าแค่บางส่วนของความศักดิ์สิทธิ์ของพระท่านเหลือ วัดประดู่หอมอำเภอสิงห์พระจังหวัดสงขลา ที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักกัน แล้วก็ต่อไปผมจะเอาเรื่องราวของเกจิท่านใด มาเล่าให้ฟังก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องของผมด้วย ถ้าเกิดมีอะไรดีๆ ทุกคนก็จะได้รับทราบกัน แล้วก็ สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณที่ทุกคน ติดตามจนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ